สวัสดีครับ วันนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนระหว่างปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ หน่วยที่ 7 วงกลม หัวข้อที่ 5 การหาพื้นที่รูปวงกลม วิชาคณิตศาสตร์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ครูผู้สอน นายกรศิลป์ kengkhetrkij หน่วยที่ 7 วงกลม เนื้อหาสาระประกอบด้วย 1. ทบทวนพื้นฐานทางเรขาคณิต 2. ส่วนประกอบของวงกลม 3. การสร้างวงกลมตามเงื่อนไขที่กำหนด 4. การหาความยาวรอบรูปวงกลม 5. การหาพื้นที่รูปวงกลม และ 6. การหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ของวงกลมที่มีความหลากหลาย ในหัวข้อที่ 1 และหัวข้อที่ 2 ได้ทำการจัดการเรียนการสอนไปในวันที่ 12 มกราคม เนื้อหาประกอบด้วยการทบทวนพื้นฐานทางเรขาคณิต บอกว่ารูปเรขาคณิตมีจุดเริ่มต้นมาอย่างไร ในหัวข้อส่วนประกอบของวงกลม ได้อธิบายว่าวงกลมหนึ่งวงจะมีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรบ้าง หัวข้อที่ 3 ได้ทำการเรียนการสอนไปในวันที่ 13 มกราคมสำหรับการสร้างวงกลมตามเงื่อนไขที่กำหนดครูผู้สอนได้สอนให้นักเรียนรู้จักเลือกใช้อุปกรณ์ และการสร้างวงกลมตามเงื่อนไขต่างๆ เช่น บอกรัศมีมาให้ บอกเส้นผ่านศูนย์กลางมาให้ ในหัวข้อที่ 4 ได้ทำการจัดการเรียนการสอนไปในวันที่ 19 มกราคม เป็นการหาความยาวรอบรูปวงกลม โดยใช้สูตร 2 คูณพายคูณ r เมื่อพายคือค่าคงที่ของวงกลม ซึ่งเป็นค่าประมาณมี 2 ค่าได้แก่ 3.14 และเศษ 22 ส่วน 7 ส่วน r ก็คือรัศมีของวงกลมสำหรับในวันนี้จะเป็นการจัดการเรียนการสอนในหัวข้อที่ 5 ในวันที่ 20 คือการหาพื้นที่รูปวงกลม และวันที่ 22 จะเป็นหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 6 จากใบงานหัวข้อเชื่อหรือไม่ พื้นที่รูปวงกลมหาจากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม และให้นักเรียนทายว่ารูปสี่เหลี่ยมที่ใช้ในการหาพื้นที่วงกลมนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร จากใบงานในรูปที่ 1 จะแสดงให้เห็นวงกลม 1 วง ซึ่งมีรัศมี r หน่วย รัศมีจะเป็นใช้สีดำนะครับ วงกลมมันจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 12 ส่วนเท่าๆกัน มี 2 สี ครึ่งด้านบนเป็นสีขาว ครึ่งด้านล่างเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ ทีนี้ในการหาพื้นที่รูปวงกลม เราต้องเปลี่ยนรูปวงกลมมาเป็นรูปเรขาคณิตรูปอื่น ซึ่งเรารู้สูตรการหาพื้นที่อยู่แล้ว ซึ่งนักคณิตศาสตร์ได้นำส่วนต่างๆของวงกลมที่ถูกตัดแบ่งออกมาเป็นส่วนๆนั้น มาเรียงใหม่ ดังรูปที่เห็นในรูปที่ 2 คือนำส่วนสีขาวมาเรียงอยู่ด้านส่วนด้านบน แล้วก็นำส่วนสีเหลืองมาเรียงอยู่ด้านล่าง เรียงสับวางกันไปลักษณะคล้ายๆฟันของจระเข้ จากนั้นก็นำค่าต่างๆจากวงกลมมาบรรจุลงไปในรูปเลขานิรูปใหม่ ซึ่งหากนักเรียนสังเกตให้ดีจะพบว่ารูปสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้น เป็นตามรอยเส้นประสีดำเล็กๆ จะมีลักษณะคล้ายรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จากนั้นจึงนำค่าต่างๆมาใส่ลงไว้ ได้แก่ค่า r จะเห็นได้ว่าส่วนสูงก็คือเส้นประลากมาตั้งฉากกับฐานนั้น มีความสูงเป็น r หน่วย เท่ากับเส้นสีดำทึบๆที่อยู่ในชิ้นส่วนของวงกลม ที่ตัดแบ่งออกมานั้นแสดงให้เห็น จากนั้นในส่วนฐานหรือด้านล่างของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั้น จะมีความยาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปวงกลม นักเรียนจะสังเกตได้ว่าขอบสีแดงแเล็กๆของวงกลม จะแสดงให้เห็นถึงความยาวครึ่งหนึ่งในส่วนสีเหลือง ซึ่งมีค่าเท่ากับพายคูณ r จากนั้นเราจะหาพื้นที่ของวงกลมได้จากการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ตามสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานคือฐานคูณสูง ดังนั้นพื้นที่ของรูปวงกลมจึงเท่ากับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ซึ่งจะเท่ากับพายคูณ r คูณ r เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูคลิปต่อไปเพื่อทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอเรื่องการหาพื้นที่ของรูปวงกลมที่ครูนำให้ดูนั้น แหล่งข้อมูลมาจากบทเรียนออนไลน์ของกระทรวงศึกษาธิการ ในหัวข้อการหาพื้นที่ของรูปวงกลมตอนที่ 1 คณิตศาสตร์ป.6 ในส่วนของ URL ที่แสดงที่มาของแหล่งข้อมูลนี้แสดงอยู่ด้านล่าง หากนักเรียนคนไหนสนใจที่จะดูคลิปเต็มก็สามารถเข้าดูได้ตาม URL ที่ได้แสดงให้เห็น
การหาพื้นที่ของรูปวงกลมตอนที่ 1 การพิจารณาหาพื้นที่ของรูปวงกลม ขั้นแรก วินต้องเขียนรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งรูปนะลูก ครับ วินดูที่วงกลมนี้นะ รูปวงกลมนี้มีรัศมี r หน่วย รูปวงกลมนี้มีความยาวรอบรูปวงกลมเป็นอย่างไรนะ วินยังจำได้หรือเปล่า จำได้ครับ ถ้ารูปวงกลมมีรัศมี r หน่วย ความยาวรอบรูปวงกลมจะเท่ากับ2 พาย r ครับ ใช่แล้วลูก ถ้าอย่างนั้นพ่อแบ่งรูปวงกลมออกเป็น 12 ส่วนเท่าๆกัน แล้วระบายสี 6 ส่วน ดังรูป จากนั้นตัดวงกลมแต่ละส่วนออกเป็น 12 ชิ้น แล้วนำมาติดสลับกัน ดังรูป วินคิดว่ารูปที่เกิดขึ้นเป็นรูปอะไร เห็นว่ารูปที่เกิดขึ้นมีลักษณะใกล้เคียงรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานครับ ใช่แล้ว แล้วพ่อจะเขียนส่วนของเส้นตรงตามแนวขอบของรูป เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานดังรูป รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่เกิดขึ้นนี้มีพื้นที่เท่ากับรูปวงกลม เพราะนำทุกส่วนของรูปวงกลมมาประกอบกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้ แล้ววินรู้ไหมว่าเราจะหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้อย่างไร หาได้จากสูตรพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวฐานครับ ใช่แล้วล่ะ จากสูตรที่วินบอก เมื่อนำรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่เกิดจากรูปวงกลมนี้ มาหาความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จะเห็นว่าความสูงคือรัศมีของรูปวงกลมนั่นเอง รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีความสูง r หน่วย ความยาวของฐานยาวเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวรอบวงของรูปวงกลม เพราะว่าความยาวฐานคือความยาวด้านฐานของรูปสามเหลี่ยมที่เกิดจากการตัดเป็นส่วนมาจากรูปวงกลม นำมาต่อกันแล้วอยู่ในแนวตั้งเดียวกันของแต่ละรูป ดังนั้นความยาวฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจึงเท่ากับเศษ1/2คูณ2พาย r หรือเท่ากับพาย r หน่วย พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับ r คูณพาย r หรือพาย r คูณ r มีหน่วยเป็นตารางหน่วย เนื่องจากพื้นที่รูปวงกลมเท่ากับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปวงกลมจึงเท่ากับพาย r คูณ r หรือเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง
จากคลิปวิดีโอหัวข้อพื้นที่ของรูปวงกลม เราสามารถสรุปได้ว่าพื้นที่ของรูปวงกลมเท่ากับพายคูณ r คูณ r หรือเท่ากับพาย r กำลังสอง แต่ในส่วนของป.6 เรายังไม่ได้เรียนเรื่องเลขยกกำลัง ดังนั้น สูตรการหาพื้นที่ของรูปวงกลม เราจึงใช้พายคูณ r คูณ r โดยค่าพายเป็นค่าประมาณ 3.14 หรือค่าประมาณเศษ 22 ส่วน 7 ส่วน r ก็คือรัศมีของวงกลม สำหรับตัวอย่างในใบงานคือตัวอย่างที่ 6 วงกลมที่มีรัศมี 3.5 เซนติเมตรจะมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร จากโจทย์ให้นักเรียนวาดรูปวงกลม ขึ้นมา1รูป โดยไม่จำเป็นต้องมีขนาดเท่าของจริง อันนี้เป็นการวาดรูปคร่าวๆ เพื่อให้เราเห็นลักษณะของวงกลมที่เราจะต้องนำมาหาพื้นที่ จากนั้นก็ไปเขียนวิธีทำนะครับ แล้วก็มาพิจารณาเรื่องรัศมี เพราะว่าในการหาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หรือความยาวรอบรูปของวงกลมนั้น ค่า r จะเป็นตัวที่สามารถนำกลับไปแทนในสูตรได้ ดังนั้นเราต้องมาพิจารณาก่อนว่าวงกลมที่มีรัศมี 3.5 เซนก็จะได้ค่า r เท่ากับ 3.5 เซนติเมตร นะครับ และค่าพายเราจะเลือกใช้อะไรระหว่าง 3.14 กับเศษ 22 ส่วน 7 สำหรับโจทย์ข้อนี้มีตัวเลขที่เป็นพหุคูณของ 7 ก็คือ 3.5 นะครับ เดี๋ยวมาดู 3.5 มันเป็นพหุคูณของ 7 อย่างไร แต่นักเรียนบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ จากนั้นก็นำสูตรของพื้นที่วงกลมมาเขียนนะครับ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ก็ ดูแล้วก็มาเขียนไว้ก่อน พื้นที่ของรูปวงกลมเท่ากับพายคูณ r คูณ r วงเล็บแทนค่า r เท่ากับ 3.5 และใช้ค่าพายเป็นค่าประมาณเศษ 22 ส่วน 7และต่อมาก็แทนค่าลงไปนะครับ เราจะได้ ค่าพายใส่ไปนะครับ เศษ 22 ส่วน 7 ค่า r ก็ใส่ 3.5 คูณ 3.5 นะครับ ทีนี้ถ้า 3.5 เป็นพหุคูณของ 7 อย่างไร 3.5 ก็คือครึ่งหนึ่งของ 7 แล้วก็เขียน 3.5 อยู่ในรูปเศษส่วน ก็เขียนเป็นเศษ 7 ส่วน 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะนำกลับมาแทนเพื่อให้สามารถคูณได้ง่ายนะครับ เพราะมันเป็นเศษส่วนเหมือนกัน จะง่ายกว่าการนำเศษส่วนไปคูณทศนิยม เพราะฉะนั้นบรรทัดต่อมาจึงได้เป็นเศษ 22 ส่วน 7 คูณกับเศษ 7 ส่วน 2 คูณกับเศษ 7 ส่วน 2 นะครับ จากนั้นก็ใช้หลักการคูณเศษส่วนนะครับนำตัวเศษทั้งหมดมาคูณกัน ตัวเศษก็จะได้ 22 คูณ 7 คูณ 7 นะครับ ส่วนตัวส่วนข้างล่างก็จะคูณกันได้ 7 คูณ 2 คูณ 2 นะครับ จากนั้นก็นำ7ตัวบนตัดกับ 7 ตัวล่างนะครับ 7 ตัด 7 ก็ได้ 1 กับ 1 จากนั้นก็จะเห็นเลข 22 กับ 2 ก็สามารถตัดกันได้ เอา 2 ตัด 22 แล้วก็ตัดตัวมันเอง 2 ตัด 22 ได้ 11 2 ตัดตัวมันเองได้ 1 เพราะนั้น ผลคูณของตัวเศษด้านบนก็เหลือ 11 คูณ 1 คูณ 7 ซึ่งผลลัพธ์ก็ได้ 77 ส่วนตัวส่วนนะครับก็จะเป็น1คูณ1คูณ2ก็ได้ 2 เพราะนั้นผลลัพธ์ในบรรทัดสุดท้ายนี้ก็จะได้เศษ 77 ส่วน 2 นะครับคิดออกมาในรูปทศนิยมก็ได้คำตอบเท่ากับ 38.5 ใส่หน่วยไปสำหรับพื้นที่ก็คือตารางเซนติเมตร แล้วเราก็มาสรุปคำตอบอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นวงกลมนี้มีพื้นที่ 38.5 ตารางเซนติเมตร เรามาตอบเลขไทย 38.5 ตารางเซนติเมตรนะครับจบโจทย์1ข้อเพราะฉะนั้นในการทำโจทย์1ข้อก็คือดูจากโจทย์วาดรูป นะครับแล้วก็พิจารณาดูว่าเขาถามหาอะไรถ้าหาพื้นที่เราก็ใส่สูตรการหาพื้นที่ ถ้าหาความยาวรอบรูปเราก็ใส่สูตรการหาความยาวรอบรูป นะครับแล้วก็พยายามหาตัวเลขที่เป็นเรื่องของรัศมีออกมาให้ได้เสียก่อน นะครับก็สามารถที่จะแทนค่าลงไปในสูตรแล้วก็หาคำตอบได้ ตัวอย่างที่ 7 ต้องหาพื้นที่ส่วนที่เป็นสีฟ้า ถ้าเป็นโจทย์อันอื่นก็มีการบอกว่าหาพื้นที่รูปแรงเงา หาพื้นที่ส่วนที่เป็นสีเทา นะครับ เราพิจารณารูปที่เห็นเราจะเห็นว่ารูปวงกลมรูปนี้นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆวงแหวน นะครับ ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่ามีวงกลมอยู่2ขนาด การหาพื้นที่วงแหวนก็จะเท่ากับเอาพื้นที่รูปวงกลมรูปใหญ่ลบด้วย พื้นที่ของรูปวงกลมรูปเล็ก ก็คือเอาพื้นที่วงกลมรูปใหญ่สีฟ้า ลบออกด้วยพื้นที่วงกลมรูปเล็กสีขาวก็จะได้เป็นพื้นที่วงแหวน เพราะฉะนั้นในการหาพื้นที่ส่วนที่เป็นสีฟ้านั้น หลักการง่ายๆก็คือหาพื้นที่รูปวงกลมรูปใหญ่ให้ได้ แล้วก็ลบออกด้วยพื้นที่รูปวงกลมรูปเล็ก นี้พื้นที่รูปวงกลมรูปใหญ่ก็จะมีค่าเท่ากับตามสูตรนะครับ วงกลมรูปใหญ่มีรัศมี r เท่ากับ8เซนติเมตรตามโจทย์กำหนดมาให้ เพราะฉะนั้นพื้นที่รูปวงกลมรูปใหญ่ก็จะเท่ากับ พายคูณ r ใหญ่คูณ r ใหญ่ เมื่อแทนค่าตัวเลขก็จะได้เท่ากับพายคูณ8คูณ8สำหรับรูปวงกลมรูปเล็ก นะครับ มีรัศมีเป็นตัว r เล็กเท่ากับ5เซนติเมตรเพราะฉะนั้นพื้นที่รูปวงกลมรูปเล็กก็จะเท่ากับพายคูณ r เล็กคูณ r เล็ก ซึ่งเมื่อแทนตัวเลขลงไปก็ได้เท่ากับพายคูณ5คูณ5นะครับ ทีนี้เราก็มาเขียน ว่าพื้นที่ส่วนที่เป็นสีฟ้าก็จะเท่ากับพื้นที่วงกลมใหญ่ลบด้วยพื้นที่วงกลมเล็ก นะครับสำหรับค่าพายข้อนี้เราจะใช้ค่าประมาณ 3.14 เพราะว่าไม่มีตัวเลข ตรงส่วนไหนที่เป็นพหุคูณของ 7 หรือนำ7ไปตัดได้เวลาที่จะคูณกัน เพราะนั้นเมื่อแทนค่าลงไปก็จะได้เท่ากับวงเล็บเปิด พายคูณ r ใหญ่คูณ r ใหญ่วงเล็บปิดลบด้วยวงเล็บเปิดพายคูณ r เล็กคูณ r เล็กวงเล็บปิด เท่ากับวงเล็บเปิด 3.14 คูณ8คูณ8วงเล็บปิด ลบด้วยวงเล็บเปิด 3.14 คูณ5คูณ5วงเล็บปิด นะครับ ส่วนตัวเลขที่จะคิดคำนวณนักเรียนจะลองคิดด้วยตัวเองก่อนก็ได้ หรือจะดูไปพร้อมกับใบงานเลยก็ได้นะครับ ในใบงานมีเฉลยอยู่แล้ว ก็ลองศึกษาเรื่องนี้ให้ดี เพราะว่า โจทย์สอบเข้าม.1 นะครับ หรือข้อสอบโอเน็ต ก็จะนิยมออกเรื่องพื้นที่รูปแรงเงา ส่วนจะเป็นรูปวงแหวนหรือครึ่งวงแหวนหรือเศษ1ส่วน4วงแหวนก็แล้วแต่ที่โจทย์สามารถประยุกต์ได้และป.6 ควรจะทำให้ได้นะครับ ลองศึกษาดู สำหรับใบงานส่วนที่เหลือก็ให้นักเรียนศึกษาด้วยตนเองนะครับ เพราะคุณคิดว่าเท่าที่อธิบายมาก็น่าจะพอเข้าใจอยู่แล้ว นะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนระหว่างปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษหน่วยที่ 7 วงกลม หัวข้อที่ 5 การหาพื้นที่รูปวงกลม วิชาคณิตศาสตร์ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ครูผู้สอนนายกรศิลป์ เกตเขตกิจ วันนี้ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนทำงานที่ได้มอบหมายให้ไปให้ครบถ้วนเรียบร้อย แล้วก็ส่งให้ตรงเวลา สำหรับในวันศุกร์ที่ 22 มกราคม 2563 วิชาคณิตศาสตร์ จะสอบเก็บคะแนนหน่วยที่ 7 วงกลม เป็นข้อสอบปรนัย 4 ตัวเลือกจำนวน 10 ข้อ 10 คะแนนผ่าน Google Form ขอให้นักเรียนทบทวนความรู้ในเรื่องวงกลม ให้เรียบร้อยก่อนลงมือทำข้อสอบนะครับ ขอให้นักเรียนทุกโชคดี